คนบ้าอะไรว่าจะไปกดหัวเด็กคือมึงต้องเป็นคนยังไงวะผมถามจริง
ดูเลวจัดเลยตอนนั้นนะ
ก็คือตอนเนี้ยครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ว่าในโรงเรียนเนี่ยเราได้ทำอะไรไปมั่งครับส่วนมากมันจะเป็นวีรกรรมที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนแล้วกันคือเนี่ยเป็น exclusive มากๆครับผมคนเดียวมันจะไม่ค่อยน่าเชื่อถือใช่ไหมผมก็เลยเชิญรุ่นพี่ผมมาคือคนเนี้ยเป็นคนที่ชุบเลี้ยงผมมากับมือครับคนที่ทำให้ผมเป็นอยู่ทุกวันนี้คนนั้นคือพี่หนึ่งครับผม
เออ
เปิดตัวหน่อยฮะ
เปิดตัว
ตอนนั้นผมอายุเท่าไหร่นะพี่ผมอายุ13 14ถูกปะ
น่าประมาณ13ป่ะ13 14เออประมาณนั้นแหละ
เด็กสุดในรุ่นน่ะแบบเด็กมาก
เออเออตอนนั้นน่าจะเด็กสุดละเด็กสุดกวนตีนสุดด้วยตอนนั้นนะ
เอ้ยคือที่เรามีเรื่องเล่าเยอะเนี่ยครับต้องรู้ก่อนว่าเราเรียนเนี่ยเลิกประมาณบ่ายโมงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาให้ทำอะไรก็ได้ครับจะมีแบบว่าห้องเล่นกีฬาพวกปิงปองอะไรเงี้ยครับแต่ว่าส่วนมากเราจะไม่เล่นครับระหว่างวันเนี่ยเราก็จะไปอยู่หอกันครับมันก็เลยมีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นในหอครับก็เล่าก่อนว่าหอเนี่ยมันจะเป็นรูปตัว L ประกบกันเป็นอย่างเงี้ย เอ้ยเงี้ย แล้วคือแต่ละฝั่งนะครับก็จะเป็นห้องน้ำเราก็เลือกมาฝั่งหนึ่งเลยเป็นห้องน้ำของคนไทยอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นของแขกไปเลยครับจะได้ไม่ต้องมีปัญหากัน
เลือกเองนะไม่ใช่ครูเลือกให้
เราเลือกเองเราจัดการกันเองครับ
<laughs>
ทีเนี้ยระหว่างทางเดินมันก็จะเป็นห้องไงห้องเนี่ยขนาด40ตารางเมตรครับก็จะมีพัดลมมีล็อกเกอร์ให้แล้วก็มีเตียงให้ครับผมส่วนมากจะอยู่กัน3คนแต่ผมเนี่ยมี roommate แค่คนเดียวคือชื่อพี่เก่งส่วนพี่หนึ่งเนี่ยก็อยู่กัน2คนปะ
ใช่ใช่ตอนแรกอะอยู่สองอะอยู่กับเจมส์สองคน
ใช่ ใช่คือพี่หนึ่งกับพี่เจมส์ครับเป็นหัวหน้าใหญ่สุดแล้วกันคือเวลาคนไทยมาเนี่ยเขาจะรวมในห้องพี่หนึ่งกับพี่เจมส์
ขนมเยอะขนมเยอะเอาขนมมาล่อ
คือพี่หนึ่งนะครับเป็นคนที่ขนมเยอะมากๆแบบมากๆคือคนที่อะไรไม่รู้ซื้อขนมเป็นหมื่นฮะนี่พูดจริง
ขาดแคลนไงในหอไม่มีอะไรกิน
หลายๆคนอาจจะไม่รู้ครับว่าทำไมถึงซื้อขนมเยอะขนาดนี้ก็เพราะว่าที่หอเนี่ยมันเป็นโรงเรียนประจำใช่ไหมเวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยเราต้องรอประมาณ2เดือนหรือ1เดือนครับถึงค่อยได้ออกเราก็เลยต้องซื้อขนมมาตุนไว้ครับคือผมเห็นครั้งแรกแบบซื้อขนมแบบ
เออ
5,000 เงี้ยผมก็ทำใจไม่ได้แล้วนะเพราะตั้งแต่เกิดมานี่ไม่เคยซื้อขนมแพงขนาดนั้นมาก่อนนะแต่พี่หนึ่งก็ซื้อเป็นหมื่นนะฮะ
<laughs>
<laughs> แล้วคืออุปกรณ์เขาครบน้ำร้อนมีหมดมงมาม่ามีหมดครับ
เอ้าอยู่แล้วต้องพร้อมไงต้องพร้อมช่วยดูด้วยว่าเราแบบอดอยากกันขนาดไหนในหอ
จริงก็ใครไม่มีอะไรจะกินก็แบบไปอยู่ห้องพี่หนึ่งกันเดี๋ยวจะอิ่มแน่นอน
<laughs>
<laughs> ครับแล้วทีเนี้ยวีรกรรมเรามีอะไรบ้างดีกว่าก็อย่างแรกครับหอชายมันก็จะมีแกล้งกันอยู่ละเป็นปกติ
ก็เหมือนหอชายทั่วไปแหละก็มีนู่นมีนี่
คือเวลาเรารวมกลุ่มอย่างเงี้ยครับมันทีเนี้ยในห้องเนี่ยมันก็จะมีพัดลมใช่ปะ เบสิกสุดเลยนะเราก็จะเอาแป้งเนี่ยไปโรยพัดลมแล้วก็เปิดอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบฟุ้งๆมีอะไรง่อยๆอีกไหม
เปิดคอนเสิร์ตเปิดคอนเสิร์ต
มีเปิดคอนเสิร์ตก็คือว่าสมัยนั้นนะครับมันยังไม่มีพวกสมาร์ทโฟนใช่ป่ะคืออย่างมากคือ
ใช่
iPod
คือต้องบอกว่าแต่ก่อนอะโรงเรียนมันไม่มีเน็ตด้วยแล้วโทรศัพท์ก็ไม่ได้ใช้เราต้องแอบเอาโทรศัพท์เอา iPod อะไรเงี้ย iPod Touch แต่ก่อนอะแอบเอาเข้าไปแล้วแบบชีวิตแม่งเหงาอะแม่งไม่มีที่อะไรทำเลยในหอก็เลยแบบเริ่มมีไอเดียพิเรนพิเรน
เราก็เปิดแข่งคอนเสิร์ตกันหรือแบบบางทีนะครับคือต้องบอกก่อนว่าเราใช้ Talking Dict เนี่ยลงเพลงไปในนั้นแล้วเพื่อไปฟัง
เชีย Talking Dick อย่างเก่า
ในหอเนี่ยมันว่างมากถูกปะมันก็เลยจะมีคนแบบมีไอเดียอะไรพูดขึ้นมาแล้วก็คนมันเห็นว่าน่าสนุกแล้วเขาก็เริ่มเล่นกันเลยครับอันนี้จะเป็นไอเดียง่ายๆนะผมว่าหลายๆคนน่าจะเคยเล่นทับกันฮะ
<laughs>
ทับกันฮะง่ายมากคือเราก็เล่นอย่างนี้เรื่อยๆครับคือต้องบอกก่อนว่าเตียงที่ของโรงเรียนเนี่ยเป็นเตียงเหล็กทีเนี้ยมันจะมีอยู่วันหนึ่งที่เราเล่นทับกันปกติแบบอยู่ดีก็ไปแกล้งกันแบบว่ามันจะมีคนมือปืนเนี่ยมันจะไม่บอกว่าไอ้เหี้ยคนเนี้ยต้องโดนแต่ปุ๊บแม่งก็จะชี้ปุ๊บแล้วทุกคนแม่งแบบเหมือนซอมบี้อ่ะวิ่งเข้าไปแบบลุมปุ๊บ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 
เออ ประมาณ10 คนน่ะทับ
เออ
ทับมันซ้อนกันขึ้นไปเรื่อย
มันจะมีอยู่วันหนึ่งอ่ะมีคนหัวแตกเล่นทับกันเนี่ยคือต้องบอกว่าหัวเตียงมันอยู่นี่ใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยมันก็แบบมันก็ไปทับใช่ป่ะแล้วมีคนมันกระโดดมาเป็นก็หัวไปกระแทกอย่างเงี้ยแล้วชิบหายแล้วคือเล่นตอนกลางคืนด้วยแล้วแบบต้องโทรหาแหม่มแหม่มก็คือ
ๆเออเออ
teacher ที่เราเรียกกันเนี่ยไงคือแหม่มถูกป่ะเราเรียกว่ามาดามหรือแหม่มนะ
เออ เรียกแมมแมม
เราเรียกว่าแมมครับก็คือเราต้องบอกว่าแมมมีคนหัวแตกแล้วก็ เรียกรถพยาบาลมาหน่อย
ทับทับกันอยู่ไอ้บอกแตกแตก
แล้วคือแบบว่าต้องบอกก่อนนะว่าผมจำได้นะว่าไม่มีใครบอกความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นรู้สึกจะบอกหกล้มป่ะ
เออ เออเออบอกหกล้มหกล้มอุบิเหตุบอกแก
เออ แล้วคือแบบคนที่โดนเนี่ยโคตรน่าสงสารคือเขาชื่อพิธีเองคือแบบเขาน่าสงสารมาก
ต้องเล่าก่อนว่าคลินิกแม่งอ่ะอย่างกัง <laughs> ขับรถไปประมาณแบบครึ่งชั่วโมงเกือบชั่วโมงอ่ะแบบไอ้เหี้ยอยู่ในแบบชนบทอยู่หุบเขาอ่ะ
เออ อันนั้นคือหนึ่งคือมันไกลต้องรอนานถูกป่ะอีกอย่างหนึ่งคือมันสุขอนามัยมันไม่ได้เราไม่ค่อยมั่นใจแล้วกันคือมันไม่เคยมีใครไปโดนเย็บไงคือพี่ก็คือคนแรกเขาก็โดนไปซึ่งผมบอกเลยว่าตอนนี้ก็ยังมีรอยแผลเป็นอยู่นะฮะ
เออ รออะไรอ่ะ
ก็ตามนั้นนะฮะคือที่เราเล่นกัน เดี๋ยวชื่อเรื่องนะผมตั้งให้ว่าชื่อเสื้อประจวบครับก็คือว่ามันเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นว่าเราเรียนเสร็จมาแล้วใช่ไหมเราก็กลับมาห้องแล้วก็เล่นไพ่เป็นปกติครับเราไม่ได้เล่นแบบพวกการพนันนะแบบพวกปอกเก้าอะไรพวกเนี้ยเราจะเล่นสลาฟกันครับพอเราเล่นอยู่เนี่ยมันก็จะมีคนเห็นลูกหนูวิ่งเว้ย
ต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่ว่าห้องกูเป็นแบบรวมพลเวลากินอะไรเงี้ยมากินห้องนี้เฮ้ยมีช่วงหนึ่งกินแล้วแบบทิ้งลงตรงพื้นทิ้งลงตรงพื้นอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยแม่งอยู่ดีๆมีหนู
อ่า
<laughs> มีหนูในห้องเออแล้ว
เรียกว่าลูกหนูแล้วกันคือมันตัวนิดเดียว
เออลูกหนูตัวเล็กมาก
ทีนี้ครับมันก็เกิดชลมุนครับมันจะมีคนสองแบบเลยแยกง่ายมากตอนมีหนูอะคือคนที่แม่งไม่ทำอะไรเลยคือแบบกลัวอีกคนหนึ่งคือพร้อมที่จะไปจับแม่ง
เออ เออ <laughs> แล้วเรามีทั้งสองแบบในห้องนั้น
เออ เออ
<laughs> คือมีคนเยอะมากอะตอนนั้นอะสักประมาณ7-8 คนนะในห้องอะ
7-8 คนอยู่ในห้องเดียวครับคือแบบเยอะจริงนะคือเราเอาง่ายเดี๋ยวบางคนอาจจะไม่เห็นภาพคือว่ามันมีอยู่3เตียงใช่ไหมคือเตียงประจวบเนี่ยเราจะไม่ยุ่งเราจะเอาเตียงพี่เจมกับเตียงที่หนึ่งเนี่ยมาต่อกันทีนี้มันก็
เออ
จะนั่งได้ทุกคนละแล้วก็เราก็นั่งเล่นไพ่กัน
นั่นแหละ
แล้วทีเนี้ยประเด็นคือคนที่แบบไม่ทำอะไรเงี้ยเขาก็อยู่บนเตียงไงคนที่ จับหนูเนี่ยก็ทีเนี้ยก็สนุกเลยครับก็เอาไม้กวาดเอาอะไรนะกระบวยอะไรพวกเนี้ย
รองเท้าแตะอย่างเงี้ย
หมด ส่วนมากจะเป็นของพี่หนึ่งกับพี่เจมส์ครับ
เออ
<laughs> คือใช้ได้เต็มที่
ยับเละเละหมดเลย
คือ
เออ
ไม่สนถูกป่ะคือมันของพี่หนึ่งอยู่แล้วคือเราไม่สนเนี่ยเราตีคือตีสุดแรง
เออไม่รู้แล้วเฮียเอาให้มันออกไปให้ได้เนี่ย
เออทุกคนแม่งกักหนูไว้หมดแล้วแหละแบบว่าหนูมันวิ่งไม่ได้แล้วถูกป่ะแล้วเราก็คิดว่าอะไรแม่งจะจับหนูดีทีเนี้ยก็มองไปเห็นตู้ประจวบคือเอาง่ายคือ
คือมันใกล้ไม้ใกล้มืออ่ะ
คือมันไม่ใช่มันแป๊บนึงนะมันไม่ใช่ตู้ดิมันคือมันเป็นราวไว้อยู่แล้วทุกคนมันสามารถห้อยเสื้อไว้ได้นะแต่ของแต่ละคนซึ่งประจวบเนี่ยมันอยู่ใกล้สุดเราก็เลยไปคว้ามาเลยปุ๊บคว้าเสื้อประจวบมาเลยครับแล้วก็เอาไปจับตัวหนูมาเพื่อไม่ให้โดนมือไงแล้วก็เอาไปทิ้ง
เออ เออ อืม
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เอาเสื้อประจวบเนี่ยครับที่เราเลอะหนูไปแล้วเนี่ยเราก็เอามาใส่ไม้แขวนเสื้อเหมือนเดิมคือเสื้อตอนนั้นเนี่ยมันเป็นเสื้อตัวเก่งประจวบด้วยใช่ไหมพี่หนึ่งคือแม่งใส่ทุกวันใส่แบบอย่างบ่อยอ่ะ
เออ ใช่เสื้อลายสก๊อตสีส้มคาดดำ จำได้เป๊ะ
โอ้โห ดูดูดู
มาจบนี่ก็นอนหลับฝันดีเลย มีอะไรอีกเยอะเล่าเยอะ2 ชั่วโมงก็ไม่จบบอกเลย
ใช่ใช่คือมันเยอะมาก
มันมีเรื่องทุกวันอะชีวิตว่างอะว่างว่างจัดเราเรียนแบบเรียนกี่โมงอะเรียน9 โมงครึ่งเงี้ยพักเที่ยงบ่ายโมงเรียนเสร็จบ่ายสามเงี้ยแม่งก็ว่างชิบหายแล้ววะแล้วไปเรียนตอนเย็นเรียนมั่งไม่เรียนมั่ง
มีเรียนด้วยเหรอผมเห็นมีเรียนเลย
มีเรียนตอนเย็นไง
ผมมีด้วยเหรอ
อ๋อมึงอยู่ CB ไงกูอยู่ IG ไง
เออไม่มีผมไม่มี
เออ มึงเล่ายังเนี่ยว่ามึงไม่ค่อยอยู่ห้องเรียนเท่าไหร่จนแมมต้องเดินมาตาม
จนแหม่มต้องเดินมาตาม
โรงเรียนเราครับมันมีสระว่ายน้ำครับแต่ประเด็นคือเขาห้ามให้ผู้ชายกับผู้หญิงเล่นพร้อมกัน
ที่นั่นนะเขาค่อนข้าง sensitive เรื่องผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างนี้มันก็ต้องแบบแยกอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเออมันไม่ได้ freedom
มันจะเป็นเวรไงถูกป่ะผู้ชายก่อนแล้วค่อยผู้หญิงอะไรเงี้ยครับ ทีนี้ครับไม่รู้มีใครเสนอไอเดียคือผมบอกเลยว่าใครที่ไอเดียประหลาดพูดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคนมันจะร่วมด้วยเร็วมากคือพร้อมที่จะหาอะไรแปลกใหม่
ก็บอกแล้วมันหอมันว่างเกินจนไม่มีอะไรทำไงพอมันมีอะไรน่าสนใจน่าทำก็ทำแม่งเลย
เออ เออใช่ไอเดียส่วนมากก็โดนแอฟฟูด้วยพี่หนึ่งกับพี่เจมส์นะครับสองคนนี้
<laughs>
เลยหยอกหยอกพอถึงตาผู้หญิงเล่นน้ำใช่ครับมันก็มีคนเสนอไอเดียว่าเฮ้ยแอบดูหน่อยป่ะต้องบอกก่อนว่าแล้วเราจะดูยังไงเพราะว่ากำแพงสูงมากใช่ครับทีนี้ผมก็ไม่เคยมีไอเดียนี้มาก่อนเลยครับแต่ว่ามีคนไปสังเกตครับคือช่างสังเกตแล้วกันเขาเห็นแบบตรงท่อระบายน้ำอะมันเป็นรูแล้วเราสามารถมองเห็นข้างในได้แล้วคือมันมีท่อเดียวเนี่ยนะ
เออ
ใช่
คือก็จุดเริ่มต้นก็มาจากซ่อนแอบอีกแหละ
เออ
มาแอบไปอยู่แถวนี้แล้วเห็นท่อไง
เออ
ก็แบบไม่ได้ตั้งใจเว้ยแล้วแบบมองเข้าไปเอ๊ะไม่ใช่ละ
เฮ้ยมันเห็นนี่มันเห็นนี่มันเห็นนี่เห็นหมดเลยนะ
มันก็เห็นแหละเอาจริงก็เห็นแหละมันก็ค่อนข้างแบบมุมกว้างอยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแต่ว่ามันรูนิดเดียวมันรูแค่นี้เองฮะ
เออก็นั่นแหละด้วยความซนความ เฮลในวัยเด็ก
คือแบบไม่ใช่ทุกคนแบบแย่งไปแย่งรูกันนะครับคือทุกคนนะครับต่อคิวกันเฮ้ยเป็นระบบปะเนี่ย ใช่ไหมคือเป็นแบบพี่หนึ่งก่อนนะแล้วก็พี่เจมส์แล้วก็ผมอะไรเงี้ยคือผมมันก็เป็นน้องเล็กสุดไงก็แบบจะได้คนสุดท้ายเท่านั้น
<laughs> เรียกว่ามันไม่มีอะไรทำแล้วดีกว่า <chuckles>
<laughs> เอาจริงก็ใช่ครับมันก็ไม่มีอะไรทำแล้วก็
คือเนี่ยมึงไม่บอกอะว่าแบบหอเราอะแม่งไม่ใช่แบบว่าไฟตลอดเวลาเว้ยแบบอะไรอย่างงี้ไฟก็มาเป็นเวลาอะไรอย่างงี้พอไม่มีไฟเราก็นอนในหอไม่ได้แล้วก็ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย
จริงคือผมบอกเลยนะว่า พอไฟดับปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันจะแบบผิดแผนหมดเลยคือชาร์จ iPod ก็ไม่ได้พัดลมก็ไม่เปิดให้คือมันร้อนอะไรเงี้ยครับเราก็เลยแบบพวกไปเล่นซ่อนแอบหาอะไรเล่นกัน
เออ
แต่คือมันไม่เคยมีหรือผมไม่รู้นะคือมันไม่เคยมีใครเสนอไอเดียแบบเฮ้ยวันนี้อ่านหนังสือกันดีไหมอะไรเงี้ยหรือผมว่าอาจจะโดนปัดตกหมดแล้วนะฮะมันไม่มีใครทำไงมันน่าเบื่อเกินแต่อย่างเช่นถ้าผมถามจริงคือแบบว่ามีคนมาบอกว่าวันนี้อ่านหนังสือดีป่ะกับอีกคนนึงแม่งเสนอมาพร้อมกันแล้วบอกว่าเฮ้ย
จริง อืม
วันนี้แอบดูผู้หญิงในสระว่ายน้ำดีกว่าเอาไปเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะเลือกอะไรถูกป่ะ
<chuckles>
<laughs> ถูกป่ะ
อ่านหนังสือดิอ่านหนังสือเนี่ยเราไม่พูดความจริงเราพูดเรื่องโกหกอะ
ผมก็ไม่รู้ไงคือผมก็ตามพวกพี่
เรื่อง เฮ้ยความจริงคือบอกเอ้ยเอิร์ธอ่านหนังสือ
ก็เดี๋ยวมันเราพูดถึงสระว่ายน้ำอยู่ครับคือเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องของผมแล้วเป็นเรื่องที่พีคสำหรับผมมากคือเรื่องนี้ครับมันเป็นเรื่องที่ทำให้ผมมาโดนพักการเรียนครั้งแรกในอินเดียที่จริงมันมีครั้งเดียวแหละนอกนั้นผมไม่เคยพักการเรียนเลยเรื่องมันเกิดมาจากว่าตอนนั้นครับมันเป็นชั่วโมงที่เขาเรียกอะไรเป็นชั่วโมงว่ายน้ำเป็นชั่วโมงว่ายน้ำแล้วทุกคนอาจจะมองไม่เห็นภาพว่าสระว่ายน้ำเป็นยังไงคือมันจะเป็นประตูทางเข้าอยู่ขวามือแล้วพอเราเดินไปปุ๊บเราจะเจอสระเด็กก่อนเราเดินต่อไปเนี่ยจะเป็นสระผู้ใหญ่ทีนี้ครับคือทุกคนมันก็เล่นน้ำไปเรื่อยๆครับจนหมดเวลาแล้วพอใกล้จะเลิกเนี่ยครับคือผมมาขี้เกียจไงผมก็เลยแบบข้ามไปสระเด็กก่อนคือเหมือนอยากอยู่ในน้ำให้นานที่สุดอะแล้วก็ค่อยออกไปเลยตอนระหว่างผมไปสระเด็กเนี่ยผมก็เห็นแม่งเด็กคนนึงแม่งเล่นน้ำอยู่นะตัวเปียกเลยมันชื่ออะไรนะ
ว่ายน้ำไง อืม เออปากัส
มันชื่อปากัส
เออปากัสปากัส
ไอ เด็กปากัสเนี่ยครับมันเล่นผม
เด็กสุดๆในโรงเรียนแล้วตอนนี้คือแบบเด็กจัดๆเด็กแบบปสองปสามอ่ะ
คือมันเล่นผมแล้วไอเนี่ยมันเล่นผมไป
<chuckles>
คือผมเห็นแม่งตัวกระเปียกอะผมแบบเป็นคนที่แบบชอบแกล้ง ผมก็ไปแม่งอยู่ตรงมุมผมก็เลยแบบไปตรงมุมใช่ป่ะแล้วก็บอกเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็ทำ แฮ่ <exhales> พอทำแห่เสร็จปุ๊บ
เหมือนขู่อ่ะเหมือนขู่อะ <chuckles>
เออ คือ
กูก็อยู่กับมึงอะตอนนั้นนะ <chuckles>
ผมแค่แบบในใจผมคือผมแค่อยากแกล้งเฉยๆนะคือแม่งไม่มีอะไรทีเนี้ยแม่งร้องไห้เว้ย
เออ
แม่งร้องไห้แล้วแม่งไปฟ้องครู
ไม่มันกลัวแล้วมันก็เอาหน้ามุดลงไปในน้ำแล้วมันก็ร้องไห้ตอนมันขึ้นมาแล้วมันก็แบบเหมือนแบบหายใจไม่ออกแล้วอะไรอย่างงี้ไงตอนนั้นอ่ะ
ฮะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ก็เนี่ยเป็นที่มาแล้วทีนี้ก็ครูก็พารีบพาไปส่งโรงพยาบาลไงพี่คลินิกไกลๆนั่นน่ะแล้วกลับมาบอกว่าแบบน้ำเข้าท้องน้ำเข้าปอดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เออไอ้เชี่ยคือผมก็ไม่รู้ว่าเออคือผมก็ไม่รู้ว่าแม่งพูดจริงหรือเปล่าไง เขาไปตรวจใช่ป่ะพอไปตรวจปอดบอกว่าน้ำเข้าปอดน้ำเข้ากระเพาะเงี้ย
เออจริงๆ
คือมันทุกคนมันก็บอก
ไม่ได้มีอะไรหรอกเว้ยคือแบบที่นั่นนะแม่งชอบแบบถ้าแบบยังไงวะแตกตื่นแตกตื่นแบบชอบแบบปั้นเรื่องนะปั้นเรื่อง
คือมันไม่มีอะไรเลยถูกป่ะแต่ประเด็นคือ เออ ไม่คือ พี่คือประเด็นคือมันไม่มีอะไรเว้ย
เออ
คือมันไม่มีอะไรแต่ประเด็นคือไอ้เคียปากัดไอ้น้องปากัดเนี่ยครับมันไปบอกครูว่าไงรู้ป่ะมันบอกว่าผมอะไปกดหัว
เด็กจะไปกดหัว
ผมไปกดหัวเด็ก
เออเขาบอกว่ามึงไปกดหัวเขาทำให้เขาหายใจไม่ออกเกือบตาย
คนบ้าอะไรว่าจะไปกดหัวเด็กคือมึงต้องเป็นคนยังไงวะผมถามจริง
ดูเลวจัดเลยตอนนั้นนะ
แล้วคือแบบว่า
เป็นที่มาของพี่เอิร์ธพี่เอิร์ธจับเด็กกดน้ำ
ผมน่าจะแบบโดนพักการเรียนไปเลยโดนไปประมาณ2 อาทิตย์ป่ะ
ใช่ โดนชุดใหญ่อยู่อะตอนนั้นอะเออจำไม่ได้ว่านานแค่ไหนแล้วชุดใหญ่อยู่อะ
โอ้ คือผมเนี่ยแบบร้องไห้เลยนะแบบไม่เคยโดนอะไรอย่างงี้มาก่อนมันคือครั้งแรกในชีวิตเลยที่ผมโดนพักการเรียนอะแล้วพอโดนไปปุ๊บแบบว่ามันรู้สึกแบบว่าทำให้แบบพ่อแม่ผิดหวังหรือเปล่าแต่คือเหตุผลมันง่อยไปว่ะผมว่าคือผมมันไม่ได้ทำไงคือผมไม่ได้กดหัวเด็กไงประเด็นแล้วคือตอนนั้นผมก็รู้เลยว่าเราอยู่ประเทศไหนครับคือคนประเทศนั้นมันได้เปรียบอยู่แล้ว
เออ
ถึงคุณจะมาเป็นคนต่างประเทศก็เถอะเป็นคนที่เขาอาจจะให้ความสนใจแต่สุดท้ายเขาก็เอาคนประเทศเขาดีกว่าแต่มันดูเศร้านะคือผมก็คิดว่า จำได้เลยว่าเป็นยังไงช่วงนั้นผมจำได้
เอาแน่นอน
ทุกเฟรมอะ
จำได้ไม่มีลืมหรอกจำได้ไม่มีลืมหรอก
ในหัวผมนี่คือเป็นเฟรมที่ผมกำลังเข้าไปจากสระผู้ใหญ่แล้วก็เดินไปสระเด็กแล้วทีนี้ก็แบบเห็นแม่งน่าแกล้งว่ะแล้วก็จัดหน่อยแล้วก็โดนพักการเรียน
เจม
เอออะไรวะ
เอ้ยกูอยู่กับเอิร์ธเอิร์ธเขากำลังอัด vlog ชีวิตที่โดนกลั่นแกล้งที่ GI อยู่
ตอนไหน
เนี่ยนั่งพูดกันอยู่เนี่ยนี่อัดอยู่เนี่ย เนี่ยให้พี่เจมส์เนี่ยพี่เจมส์พี่รักมึงอีกคนนึงเนี่ยเข้ามา
สวัสดีครับเดี๋ยวจะให้พี่เจมส์เขามาเล่าอะไรหน่อยว่าอยู่ที่หอเนี่ยเราทำอะไรไปมั่ง
เอาพีคๆเลยเจมส์
เอาแบบเล่าได้นะ
เออ ประจวบก็มาปากัสก็มา
มึงกดน้ำอ่ะนะมึงไปกดน้ำเด็กก็โดนไล่ออกนะ แกล้งเด็กแขกไอ้เหี้ยแบบคนจัง
ไม่ไม่ ไม่ใช่
เหี้ยจังไรชิบหาย
ไม่ได้โดนไล่ออกโดนพักการเรียนครับโดนพักการเรียน
มึงก็โดนไล่ออกอยู่ดีอ่ะมึงก็ออก
ไม่ได้ออกเพราะเรื่องนั้น
แต่มึงเลวจริงกูพูดเลย
อะ
คือแบบมึงทำแขกไอ้เหี้ยมึงมันเด็กกว่ามึงอ่ะมึงคิดดูมันสู้มึงไม่ได้เว้ยแต่มึงก็ทำมันอ่ะ
ไอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงพี่แป๊บนึงโอ้พี่อยู่ฝั่งไหนเนี่ย
กูบอก มันมีนี่นะประสบการณ์ที่เราผู้ที่แบบว่าไปกินมาม่าที่แบบว่าเพื่อพกมาม่ากันมาอย่างเงี้ย
อ๋อคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้คือว่าเราดมมาม่ากัน
ลงทุนแบบว่าทุกคนอ่ะทุกคนจะมาม่ามาใช่ไหมแต่แบบแม่งมี limit เว้ยมันเอาไปได้ไม่เยอะนะ <coughs> แล้วด้วยความว่าอาหารแขกอ่ะบางครั้งแม่งเชี่ยแม่งเบื่อเว้ย
ใช่เราแบบเบื่ออะไรต้องต้มมาม่าแล้วทีนี้มันเราก็เลยแบบต้มคือต้มธรรมดามันปกติไปไงคือเราก็ต้มกันทุกวันแต่นี่คือเราแบบ
ต้มทีละลังไอ้เหี้ย
เออต้มทีละลังอ่ะ
โอ้มีละไอ้เหี้ยแบบไม่แบบพวกเรามีประมาณสักกี่คนได้วะประมาณ10 กว่าคนได้ไหม
10 กว่าคนประมาณ 10 กว่าคน
อ่า
คนละ2 ห่ออย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกินแม่งกินไม่ผมก็ล่วงทุกวันเลยแต่ล่อมาม่าที
อืม
แต่ประเด็นคือมันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะที่ขนมทุกคนแม่งหมด
เออ
แล้วทีเนี้ยแบบเราก็เริ่มที่จะไปหาเสบียงที่ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของคนไทยอ่ะ
ขโมยเลยเขาเรียกขโมย
เออ
เรียกขโมยเอาง่ายๆขโมย
ไม่ตอนเอิร์ธอยู่เรายังไม่ได้เริ่มการขโมยกันเกิดขึ้น
แล้วมึงอ่ะก็เป็นตัวแปรที่แบบไปคุยไปทำเป็นตีสนิทกับพวกเด็กแขกแล้วมึงก็ทำเป็นเด็กแขกได้ลง
ซี
นี่คือพี่หนึ่งถูกไหมพูดถึงพี่หนึ่งใช่ไหม
มึงเนี่ยแหละ
มึงนั่นแหละเพราะมึงรุ่นเดียวกับพวกเด็กแขกและเด็กแขกขนม มึงก็ไป
ส่งเอิร์ธเข้าไปสืบใช่ไหมว่าเออเก็บขนมไว้ไหนวะ
ใช่มึงก็เป็นตัวบอกใบ้พวกกูว่าเฮ้ยพี่วันนี้มันมีอะไรพวกมึงมึงก็รายงานมาเป็น list แล้วพวกกูก็ต้องไปทุบกระเป๋า
โอ้โหนี่คือเราทำงานเป็นระบบขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออ step มันเป็นองค์กรเขาเรียกองค์กรดีกว่า
ป่ะ
อย่างเอาอย่างเอา
คือตอนนั้นคือผมแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรสายลุยไงทำให้พวกพี่ได้เสมอ
ใส่เลย
คือที่จริงก็คือแบบเป็นเด็กสุดนั่นแหละก็เลยแบบโดนอะไรพวกนี้บ่อยๆไม่ใช่เหรอ่ะ
ไม่ใช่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  ใช่ใช่คนเรามันเลือกได้ใช่ คนเรามันเลือกได้
คือจริงๆพวกกูอะแบบบอกมึงบอกว่าเอ้ยอย่าทำอย่างนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยงานสือดีแล้วอะไรเงี้ยเนี่ยมึง
ตอนแรกพวกกูจะไม่ทำนะเว้ยแต่มึงบอกมึงหิว ไอ้เหี้ยเออเอาไอ้พวกกูไม่อยู่ก่อนเงี้ยพวกกูก็เข้าพวกกูก็แบบเอาไอ้เหี้ยน้องแม่งหิวว่ะ
หนักเลยอย่างเงี้ย
ใช่เหรอวะไม่ใช่เหรอ
มึงเนี่ยแหละตัวเหี้ยเลย
หนักเลย
อ่ะเดี๋ยวเราจบเรื่องนี้ไปเถอะครับมันเริ่มดูไม่ดีละ
ไม่จบไม่จบมึงคุยกับกูแล้วมึงไม่จบจริงๆ
อ่ะเดี๋ยวเรา
คุยกับกูแล้วไม่จบ
เติมมาแต่งอะไรอย่างเงี้ยเอา
คิดดูนะคือผมอยู่แค่ปีเดียวนะแต่บอกเลยว่าหลายๆเรื่องไม่อยู่ในหัวผมยังจนถึงทุกวันเนี้ย
ใช่เหรอ
ก็เอาแค่นี้ไปตัดก่อนเว้ยเอิร์ธ
ได้พี่ขอบคุณมากครับโอเคครับผมงั้นเจอกันครับ
ตอนนี้เราไม่รู้หรอกเออ ได้
ก็ขอขอบคุณพวกพี่มากๆครับที่มาให้เขาเรียกว่าอะไรมาร่วมกับบทสนทนาอย่างนี้